ประชันเลยครับวันนี้
อ๋อ
ลงเตะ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 ลง
อ๋อ ล้มไหมล้มไหมล้มล้มล้มไม่ล้ม
โอ้โห เนี่ยมึง โอ้โอ้
เชิญนางสงกรานต์หมายเลขหนึ่งแนะนำตัวครับ
เชิญครับผม
งะมึงอ่ะมึงอ่ะ
โอ้โหมงกุฎ
นางสงกรานต์หมายเลขหนึ่งแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ นางสาวขมิบศรี คัมภีรและพันธ์มหันตภัย นิไลราชอัครธาตุมหาเศรษฐีลีบุรมสมราคามหาสถานอวตารสถิตอมรพิมานเนรมิตกิติโชค
กูจะได้กูจะได้แนะนำตัวตอนไหนได้ฝ่าย
สวัสดีค่ะ นางสงกรานต์หมายเลขหนึ่ง
มึงพูดไปเลยแต่กูไม่ชอบมึงหรอก
อะไร
นางสงกรานต์หมายเลขหนึ่ง
อีฝ่ายหน้าเหมือนหมัด
กรรมการดูด้วยอย่ากรรมการ
ขอโทษครับขอโทษครับ
สวัสดีค่ะ นางสาว
ฝ่าย
กูรู้แล้ว ตอนมึงมึงก็แนะนำดิ ใครเขาจะดูกูอะ นางสาว กฎชเบล
มึงกดไปดิ กดสเปลหรือกดชักโครกกันแน่
กูไม่ใช่ขี้
ไม่ได้พูดกับมึง
นางสาวกฎชเบลหมายเลข ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด สาม ตู้ปนสองบึงนสองบึงทองหลางกรุงเทพมหานคร หมายเลขหนึ่ง จากจังหวัด จากจังหวัด ราชบุรีค่ะ
ปรบมือ
ปรบมือโอ้โห
เชิญนางสงกรานต์หมายเลขสอง
เชิญครับผม
แนะนำตัวครับ โอ้โหมั่นใจฮะ
รูปร่างยังกระด้วงมะพร้าว
เอามันพูดน่ะ
เออ ไม่ได้นะไม่ได้
หมายเลขสอง
นี่มึงมาจากใต้บาดาลไหมเนี่ยเขียวเออเลย
ไอ้วายมึงก็มาจากปิงใต้ทะเลดิ หมายเลขสอง
มงกุฎมึงแปลกๆว่ะ
ชื่อ ชื่อว่า เมลุมาศประชุมเพลิง
โอ้ย ชื่อใครอยากจะเข้า สับเปลือตั้งให้แน่เลยชื่อเนี้ย
เยอะ เออ วิ่งฉับฉับ ตะรับติดตูด
นี่
ใคร มีหูรูด
อืม
ตดมาได้เลย
โอ้ย
อ้าว
อืม
คำขวัญในไฟ
อ๋อ
มาจากจังหวัด
บ้านโป่ง
จังหวัด
บ้านโป่ง
จังไอ้ ห่าเนี่ย
บอกกูอยู่บ้านโป่ง
มึงต้องบวช
เออ
มาจากจังหวัด กระบี่
ต่อไปเป็นรอบคำถาม
เชิญครับ
เชิญนางสงกรานต์ยืนคู่กันครับ
งงมะ มาจากที่
คำถามนี้จะถามหมายเลขหนึ่ง
มองทำละ
รบกวนผู้แข่งขันอยู่นิ่งๆสักนิดหนึ่งครับ
อะไร
น้องชุดเขียวนิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อยน้องชุดเขียวนิ่งหน่อย
อ่านิ่งๆครับนิ่ง
อย่าไปกระทืบน้องชุดขาวไม่เอาไม่เอา
อันนี้เองควายน่ะ
อืม
น้องชุดเขียวนิ่งๆหน่อยครับนิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อย ชุดเขียวโอ้ยน่าสงสาร
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
มา
คำถามก็มีอยู่ว่า
จานค่ะ
ถ้างูกัดที่แขนต้องทำยังไงครับ
มึงอะมึงอะ
ใครล่ะ
มึงอะ
กูเหรอ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ งูหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า snake เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ หากินตอนเวลาเย็น
มึงมีนมเหรอวะ
ชอบหากินเป็นฝูงส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในถ้ำเวลานอนชอบห้อยหัว
เออเดี๋ยวก่อนนะครับ
คะ
หนู
คะ
หนูแพร่มอะไรลูก
คือหนู กำลังจะจะจะบอกว่า ขอคำถามอีกรอบค่ะลืม
อ้าว
ถ้างูกัดที่แขนต้องทำยังไงครับ
ไฟโง่
เอาเชือกมายาวประมาณหนึ่งศอกรัดแขนให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม
หมายเลขสอง
อ่าเชิญครับ
เนี่ย ตบแม่ง
หมายเลขสอง
เจ้า
ถ้างูกัดที่หัวทำยังไงจ๊ะ
งูกัดที่หัวโอ้ เอาเชือกรัด รัดคอกันพิษเล่นเข้าสู่หัวค่ะ
ฮะ รัดคอเลยเหรอ ไม่ตายเหรอรัดคอ
รัดคอให้แน่นไง
คำถามต่อไป
ไอ้มึงไปคืนเนี่ย
หมายเลขหนึ่ง
ค่ะ
ถ้างูกัดที่ตูดทำยังไงจ๊ะ
เออเราเราคุณแม่ให้รางวัลสักครู่หนึ่งนะครับแม่
ว่าจะ
กูบอกแล้วให้ใส่สีแดงไม่งั้นมันก็ได้แบงค์ร้อยไปแล้ว
ไปปะแป้งที่ไหนมานั่นน่ะ
กูบอกมาแล้วให้มึงใส่สีแดงไม่งั้นมันก็ได้แบงค์ร้อยไปแล้วใส่สีเขียวมันได้แบงค์ยี่สิบอะดิ ขอบคุณมากครับคำถามอีกรอบนึงค่ะ
ถ้างูกัดที่ตูดทำยังไงจ๊ะ
เอาเชือก ลัดตูดให้แน่น กันพิษแล่นเข้าสู่ฤทธิ์สีดวงค่ะ
ไอ้เชื่อจะทำไมวะ
หมายเลขสอง
อะ
เชิญรับคำถาม ถ้างูกัดนุ่นเนชนกทำยังไงครับ
เออ เอาเชือกรัดนุ่นเนตรให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่กิตดา
นั่นแน่
ปิ้วปิ้ว
ต่อไป
โอ้แต่ความคุกหยอกมากกว่า
ครับ
เป็นคำถามเชิงคณิตศาสตร์
มือ
ค่ะ
ขอถามหมายเลขสองก่อนเชิญด้านหน้าครับ
ไปที่เขาถามมึงก่อนนะ
หมายเลขสอง
กูไม่รู้
สองบวกสองเป็นเท่าไหร่จ๊ะ
สองบวกสองสองบวกสองหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่
โง่ยังต้องนับอีก
ห้า สองสองยกสองเอาสองไว้ในใจ
มึงไม่อายเด็กประถมไงวะ
ยกสองขึ้นมานับสอง
โอ้
นับสองไว้ในใจหยุดหยุดเอาสองไว้ในใจยกชูขึ้นมาสองนิ้วหนึ่งสองสองบวกสองเป็นสองค่ะ
เหมือนในใจจะหายไปแล้ว อ่ะให้คำถามง่ายๆอีกหนึ่งคำถามหมายเลขสองเชิญครับ
กูทำทำทำกูนี่แหละ
เอาเอา
ห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่จ๊ะ
คำถามง่ายๆมึงคิดนานว่าเด็กประถมก็ตอบได้
ห้า ห้าบวกห้า อืม
มึงเอาตีนกูช่วยนับไหมล่ะ
ห้า ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบค่ะ
เออ
ต่อไปจะถามหมายเลขหนึ่ง
คำถามง่ายๆเชิญค่ะ
หมายเลขหนึ่งครับ คำถามมีอยู่ว่า จงหาผลลัพธ์ของโจทย์นี้ สิบ คูณหกร้อย บวกด้วยเก้าหารด้วย y ยกกำลังสองคูณด้วย e ยกพาย r กำลังห้าและหารด้วยแปดคูณด้วยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบวกสองกำลังยกสี่ยกไปยกมา เอา e ข้ามหัว a เอา ea ข้ามหัว eb เท่ากับเท่าไหร่ครับ
นี่คำถามเฮียอะไรเนี่ยงงชิบหาย
ศูนย์ ศูนย์ค่ะ หารสอง
ไม่เห็นห้าบวกห้ามันมันเลยวะ
ยกกำลัง ห้า
เอา
อี
เจ็ด เอ้ยเอาสิบยกกำลัง
สอง
มึงจะยกไปไหนนักหนาวะ หารขอตอบค่ะ
ตอบว่า
สามสิบแปดจุดห้า
ผิด หมายเลขสองตอบว่าได้เท่าไหร่จ๊ะ
สองค่ะ
ถูกจ้ะ
โอ้โหย สุดยอดสุดยอดสุดยอด
วาย มึงโง่
เออประกาศผลเลยดีไหมคะ
ประกาศผล
ไอ้โอ้โหลุ้น
นี่ไงนี่ไง
ประกาศผล
ตื้อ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 
เฮ้ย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  ประกาศผล
สเต็ปรูป
นางสงกรานต์แห่งบ้านแพน
จับมือจับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อุ้ย
อะไรอะ
อ๋อปีก่อนปีก่อน
เอาปีนี้ปีนี้ปีนี้
มึงตดทำไม
เก่งอะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลโหวต
ไอเวรตด
ผู้นำได้ไป
มันตื่นเต้นมันตดแตกเป็น
เก้าสิบแปดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
กับอีกหนึ่งท่านผลโหวตได้ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ห่างกันลิบลับเลยวะ
ตำแหน่งผู้ชนะได้แก่
ใครครับ
ได้แก่ มงกุฎได้แก่
เต็ง
เฮ้ยจะเต้นว่ะ
ผู้ชนะ ได้แก่ ผู้ชนะได้แก่
เฮ้ย มึงจะประกาศตอนไหนกูขี้แตก
รีบพูดเลย
ได้แก่
ไอ้หานี่มันตด
หมายเลข หมายเลขสองเป็นผู้ชนะ
โอ้โห
เชิญมอบมงกุฎ
โอ้
เชิญหมายเลขสองกล่าวขอบคุณท่านผู้ชมหน่อยครับ
ทุกคน ค่ะช่วงนี้นะคะ ได้ได้บอกว่าขอบใจมากและเธอขอบได้
ได้ตำแหน่งอีนี่เหรอ
และ คือซ่า ไม่ได้เรียนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
คำถามสุดท้ายสำหรับผู้ชนะ
เขาถามมึงอะ
ทำไม
เมื่อคุณได้ตำแหน่งนี้แล้ว
ครับ
คุณจะทำยังไงกับกฤษดาต่อไปครับ
ส่งไลน์บอกจ้ะ
ส่งบอกว่ายังไงจ๊ะ
เราทำได้แล้วจ้ะพ่อพ่อ
โอ้โห
โอ้ย
หมายเลขหนึ่ง
ครับ
กล่าวอำลาตำแหน่งหน่อยครับ
อีพ่ออีแม่ อีหลาทำดีที่สุดแล้วเด้อ เฮ็ดสุดความสามารถแต่ได้เท่านี้ อีพ่ออยู่ทางพูน ว่าต้องสงสารอายดอก
เออไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
อาย
โหมันโซหก
เออไม่ต้องร้อง เฮ้ยไม่ต้องร้อง เฮ้ยไม่ต้องร้อง ไม่ต้องให้ป่ะ
อีแม่
ไม่ต้องให้ป่ะ
มีโอกาสค่อยสิกลับไปหาเด้อ
เออไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ไอสัญญา ว่าโตจะเป็นคนดี สัญญา ว่า
เออไม่ต้องร้อง เฮ้ยมึงเป็นไรเนี่ยน่ะ
ลืมไปพ่อแม่กูตายไปแล้ว
ไป
อ้าว
มึงลาใครแล้วทีนี้
ขอบคุณสำหรับโอกาสที่มอบให้สัญญาว่าจะเป็นคนดีของสังคม
ฝากมงกุฎเลย
วันนี้ ไม่เป็นไรวันหน้ายังมีเจอกันเวทีต่อไปเทพีควายเผือกค่ะ